สวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ที่ ตลาดธาตุหลวงนะ เขาบอกว่าเป็นตลาดของกินตอนนี้มันเวลา 2 ทุ่มแล้วนะ เดี๋ยว เดินดู คนกลางคืนก็ เขาบอกว่าวิ่งออกกำลังกายก่อนจะกลับบ้านก็มาซื้อที่นี่ปลาทูเป็นปลาทูไทย ตัวใหญ่นะครับ เอาเพิ่นมีเจ้าของกินนี่วะ
ของกินอันนี้เป็นตลาดขายของกิน
ตลาดขายของกินอย่างเดียว
ขายของกินซุป
นี่ไง ตลาดของกินสุก ธาตุหลวงนะครับไปข้างหน้าเลย บ้าปลาทู เนื้อตัวอ้วนนะ ของกินเยอะเลยนะครับ 2 ทุ่มแล้วนะยังมีของกินผมบอกแล้วนะครับที่นี่นะครับ ของกินมีตลอดอะไรเนี่ย
Signature ของ
ฮะ
เอาบ่
แม่นี่อย่างนะ
Bánh lọc ขนมเวียด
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 แซ่บđấy bánh bột lọc
เอาบ่
ใส่กุ้งใส่หมู
เดี๋ยวกลับขากลับมากัน สำรวจตลาดก่อน ขนมเวียด โอ้เป็น signature ของที่นี่นะครับ ขนมเวียดขนมเวียด ก็คนแถวนี้ก็ดึกๆก็ยังมีที่ซื้อกินนะ รับรองไม่อดนะครับ โซนนี้จะเป็น ทะเล อะไรเนี่ยยำแซ่บ นะ มีข้าวจี่มีผัก เนี่ยขนมนะครับ ที่จริงเมื่อกี้ก็แวะกินข้าวมาแล้วล่ะแต่ก็อยากมาเห็นนะครับ อยากมาเห็นบรรยากาศของตลาด เขาบอกว่าตามป้ายนะเขาเขียนตรงตัวนะฮะว่า ตลาดอาหารเขาเรียกอะไร อาหารกินสุก นี่มีทุกอย่าง อันนี้เป็นอย่างวะ อาหารญี่ปุ่นนะ โอ้ สีสันน่ากินมาก อันนี้เป็นแกงถุง แกงถุง แกงถุง
ไปตามคำสั่ง
เนี่ย 2 ทุ่มกว่าแล้ว ยังคึกคักอยู่ ยัง แม่ค้าชาวขายก็เรื่อยๆ คักหลายคักหลายของกินเยอะแยะนะครับ แต่ว่าเมื่อกี้นะครับผมไปกินข้าว โอ้ย อย่างหอมเลยต้ม ปลาของชอบไม่โทษ เนี่ยไก่นึ่ง เนี่ยเสร็จธุระหรือว่าจะกลับบ้านอะไรเงี้ยนะเขาก็แวะ โอ้เป็นลาบเป็ดลาบไก่ เยียบ
อันอย่างนี้หาไปเด้อ
บาด เหลือเยอะเหลือเยอะมีกินกันทั้งคืนอ่ะ เนี่ยร้านกับข้าว ดู ก็ มาชมบรรยากาศตลาดนะครับ ไหนๆ ก็ผ่านมาแล้วไง ให้ดูความคึกคักของที่นี่ เมื่อกี้ผมกิน ย่างไส้หมูไปอันหนึ่ง 70,000 นะโอ้โห อย่างแพงเลยนะฮะ มีส้มตำ มีไส้หมูนะครับ กินไปเมื่อกี้เนี่ย สองอย่าง ข้าวหนึ่งกระติบน้อย จัดผมไป200,000โอ้โหใช้ได้เลย อันนี้ไก่ต้มต้มไก่โอ้เขาต้มกันเป็นตัวอย่างนี้เลย นี่ สุดแล้ววะ สุดแล้วมันมีแยกอีกวะ
มียายเท่านึง
เดี๋ยวแวะไปแยกนู้นเนี่ย วันนี้ก็เลาะทั้งวันเลยนะ ไปหลายที่แต่ไม่ได้อะไรสักอย่าง แล้วอากาศมันก็ร้อนเนอะ กลางวันนะ พอกลางคืนเนี่ยก็เริ่มจะเย็นแล้ว มีอาแฮมผู้สาวเนี่ย เขาก็บ่นกันโลกโซเชียลผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่า เขาเอาอะไรมาพูดกันนะครับ เนี่ยมันมีกินตลอดแล้วคนก็ใช้จ่ายตลอด เอาง่ายๆเงินโคตรสะพัดอ่ะ เงินสะพัดจริงๆที่นี่
แม่นๆ
เนี่ย2 ทุ่มยังเดินตลาดหาซื้อของกินกันเฉย ตลาดธาตุหลวงตลาดของกินสุกธาตุหลวง ก็อยู่บริเวณด้านหลังนะครับลานกิจกรรมด้านหลังของธาตุหลวง โอ้อันนี้มีดักแด้
แต่ก็มี
ดักแด้นี่ได้มาแต่ไสเนี่ย
อ๋อเราไปซื้ออยู่ตลาด
บ้านเฮาก็มีสาวไหมสาวหยังคือกันเด้
มีคือกันแต่ว่าส่วนหลายจะบ่ค่อย นะบ่ค่อยเห็น
โอ้ เห็นแต่อยู่ไทยดักแด้นี่ขายอย่างดีเลย
แม่นอยู่ลาว
ขายดีแฮง
เจ้าบ่ค่อยเลี้ยงส่วนหลายจะอยู่ไทย
โอ้
เจ้าเลี้ยงเอามอนเอามอนเกลือ
แม่นเขาเจ้า เอาม่อนเกียหั่นแหละ แต่เป็นเด็กน้อยตะกี้แม่พาไปเก็บนี่โอ้ แกให้พวกนี้นั่นแล้วอะไร
หลายลาวบ่ค่อย
กว่าจะมาเป็นตัวใหม่เอาทุกคนนะครับบางคนยังไม่เคยเห็นนะ
แม่นบางคนบ่เคยเห็นแหละ
ตัวดักแด้
แต่
บางคนนี่ดักแด้บอกไม่กินแต่ว่ารถด่วนมากิน หนอนไม้ไผ่อ่ะ
เราไม่ให้กิน
แปลก <laughs> มันก็แบบเดียวกันนะแต่นี้มันจะอ้วนกว่า
แม่นตัวนี้จะอ้วนตัวนั้น
อ๋อ
จะเป็นยาว
ตลาดนี่มันเปิดทุกมื้อเลยบ่ครับ
ๆมือเลย
โอ้คนก็ย่างกันอยู่มันปิดจักทุ่มมาเนี่ย
9 โมง
9 โมง 3 ทุ่ม
แม่น ตอนสวยก็เปิด2 โมง
โอ้ เวลามาตรฐานเลยตัวนี้
แม่น
เอามันหมาเด้อ นี่นะครับ มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ ผมก็จะชอบอย่างนี้แหละดูไปบ่นไป ตามเรื่องตามราว เดี๋ยวดูฝั่งนี้ นี่นะครับ ของกินเนี่ยวัฒนธรรมจากหลายๆประเทศ ญี่ปุ่นเกาหลี จะเป็นของไทย เห็นไหมเนี่ยไส้กรอกอีสานนั่นเนี่ย ขึ้นป้ายเลย ไส้กรอกอีสานของแท้ต้องไส้กรอกอีสานว่างั้น เดี๋ยวดูฝั่งนี้นะ อันนี้ตุ๋น ตีนไก่ ฮะเป็นแต่แซ่บนะ หาก็กินเข่ามาบางอย่างนี่นะ ดูน่าอร่อยมาก เนี่ยคนยังเดินอยู่นะ หลายทุ่มแล้วจะเนี่ยมันเท่าไหร่แล้วเนี่ย2 ทุ่มกว่าไปแล้ว2 ทุ่มจะครึ่งแล้ว เนี่ยข้างหน้า นู่นนะฮะ นู่นนะเห็น ข้างในนั่นนะเดี๋ยวจะพาส่องไป ส่องข้างนะ นะ พูนไกลๆนั่นเห็นธาตุหลวงนะครับ เขตนี้ก็ เป็นตลาดธาตุหลวง นะตลาดของกินสุกเขาบอกอย่างนั้น ดู โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ ผ่านตลาดมาก็พาแวะมาดู เผื่อว่า ใครอยากจะเห็นตลาดกลางคืนอย่างนี้นะ ตลาดของสุขตลาดกลางคืนธาตุหลวงโอ้ยเป็นแต่แซ่บแต่เนาะบ้านนี้ ไส้กรอกอีสาน โอเค นะครับหอมปากหอมคอนะฮะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันนะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับทั้งเพจทั้ง YouTube ไทยอินเตอร์ออนทัวร์คลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ